เป็ดพะโล้ กินไม่หมดไม่ใช่ปัญหาเราจะมาแปลสภาพได้เป็น ก๋วยเตี๋ยวคั่วเป็ด นะ เออเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วครับเดี๋ยววันนี้ ใช้เป็ดแกบแกบ แกบแกบ เลาะเลยนะครับหั่นเลย เฉือนหั่นไปเลย นี่ครับเป็ดพะโล้ เลาะเนื้อมาแล้วก็เอามาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วแต่นะครับคำเล็กคำใหญ่ก็ตามชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วนี่จะเป็นเส้นใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่แล้วก็คลี่กระจายออกจากกันแล้วและนี่นะครับเป็ดที่เราหั่นเนี่ยได้ขนาดนี้ พอแล้วครับหนึ่งจานครับอย่างเยอะวันนี้นะครับเปลือง แล้วก็จะมีนี่นะครับอันนี้อะไรเนี่ย ต้นหอมซอยแล้วก็อันนี้จะเป็นตั้งฉ่ายตั้งฉ่ายนี่เอาไปล้างน้ำแล้วนะครับเพื่อลดความเค็ม เราก็จะทำการ เผากระทะก่อนนะครับ เผากระทะเนี่ยให้แบบให้ไหม้เลย กระทะกระทะเหล็กจะไหม้ได้ไงล่ะท้อ อันนี้ครับล้างมาก็จะมีน้ำคาอยู่ แล้วก็เผากระทะด้วยไฟแรงนะครับเวลาเวลาผัดเนี่ย เส้นจะได้ไม่ติดกระทะ รอชม กระทะร้อนแล้วนะครับก็จะใส่น้ำมัน น้ำมันเนี่ยใส่ไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวคั่วเนี่ยน้ำมันเยอะขนาดนี้เลย ไม่ใช่อ๋ออันนี้ก็เผากระทะเผากระทะ อืม เราก็จะคลึงคลึงคลึงให้ น้ำมันอ่ะเขาร้อนทั่วถึงร้อนทั่วกระทะ นี่แบบนี้นะครับคลึงตรงช่วงนี้เราก็ใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟแรง เนี่ยไฟแรงอืมแรงไม่พอเหรอแรงไม่พอนี่แรงไม่พอ พอหน้าไหม้แล้วนะบอกใครบอกตัวเองนี่แหละพอ โอเคน้ำมันพอแล้วครับร้อนแล้วแล้วก็ เอาน้ำมันออก น้ำมันเนี่ยเอาออกไปไหนไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ทำข้าวรอบหน้าตอนต่อไปอันนี้เราก็จะใช้ไฟเบาเลยนะครับ ใช้ไฟเบา โอเค ตอนนี้ควันขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้ไม่เบาแล้วนะครับอันนี้ใช้ไฟกลางปะโทนี่ครับไฟกลางกลางกลางเพราะว่าผมอะเป็นผู้ชายกลางกลางเสร็จแล้วก็เส้น เส้นเนี่ยเอาลงไป ไปคั่ว คั่วให้ ให้หอมกลิ่นกระทะนะครับ นี่ อันนี้เร่งไฟแรง หอมกลิ่นกระทะนี่ต้องใช้ไฟแรงปะโทเอาเร่งไปเลย โอเคร้อน อันนี้ก็ นี่นะครับ นี่นะครับพลิ้วไหวเหมือนสายลมไม่ติดกระทะ ชุบ โอเคทีนี้ก็จะใส่ซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาล ขึ้นช่าย แล้วก็จะคั่วต่อไป เป็ดครับ เป็ดเนี่ยสุกอยู่แล้วแล้วก็มีรสชาติอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่ไปก่อน เดี๋ยวเราก็จะนี่ครับแผ่ๆว่าให้เขาเนี่ยกรอบอยากได้ กรอบแค่ไหนก็ ไว้เงี้ยแหละนี่ครับดูดู ร่อนนะครับร่อนไม่ติดกระทะนะครับร่อนเลย ร่อน ไม่ใช่โอ้นี่ เส้นนี่เขาร่อนอย่างนี้นะครับโอเค ชุบโอ้นี่กรอบ ก็แล้วแต่นะครับคั่วเนี่ยจะให้คั่วเส้นกรอบแค่ไหนนะครับนี่ครับ เริ่มจะเกรียมๆแล้วเดี๋ยวเราจะแหวกกระทะ แหวกกระทะใส่ไข่ ก็บำรุงร่างกายนะครับใส่ไปสองฟองฮะใส่หนึ่งฟองก็นี่ ไอฟองใช่ไหมนะ โอเคแถม
เอาไม่เป็นสี่ฟองครับพี่
ไม่รู้ นี่นะครับจะพลิ้วอยู่พลิ้วไหวเหมือนสายลมเสร็จแล้วก็โอเค นี่ สุดท้ายก็จะเป็น ต้นหอมซอยนะครับ พอ ต้นหอมเนี่ยเขา สุกง่ายอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็พอแล้วนะครับ จัดใส่จาน นี่นะครับคั่วกระทะ แบบนี้ไม่ติดกระทะ ว้าว พริกไทย น้ำจิ้มนี่จะเป็นซอสพริกนะครับตัวนี้ก็ใช้ซอสพริกสูตรเผ็ดน้อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วเป็ดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นี่นะครับ เป็ดพะโล้เหลือจากงานไหว้เจ้าก็ไม่ใช่ปัญหาเอามาเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วเป็ด น้ำจิ้มซอสพริก แบบนี้ ก๋วยเตี๋ยวคั่วเป็ดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จ้าก็ นี่นะครับน้ำจิ้มเนี่ย ราด ราดเลยนะครับอ่าราดแล้วก็คลุกอืม คลุกครับ ก็ กลมกล่อมอยู่แล้วนะครับเพราะเป็ดพะโล้เขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะครับการปรุงรสก็ ไม่ต้องเค็มมาก เดี๋ยวจะไปผสมกับเป็ดพะโล้เดี๋ยวจะเค็มใหญ่นะครับเอาหอมๆนะครับนี่ครับหอมกลิ่นกระทะนะครับ คั่วจนหอมแบบเกือบไหม้เลยเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเป่าก่อนเป่าก่อน อืม อืมสวบเสียงเดามากเอ้ยเสียงดังมาก แหมกินไปเขย่าตัวไปยักหน้าไปนะครับเนี่ยมีความสุขจังเลยเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ เออ โอ้โหนี่เล่นน้องเป็ดแล้วนะครับอืม เล่นแบบหนังจีนเลยนี่อะไรเนี่ย มีแมวด้วยอ่ะ แมวแมวแมว